มากับผมบักม่วงอีกแล้ว บักม่วงอกร่องครับนี่ อืมนายเป็นอกร่องเพิ่นเอามาให้ว่าหั่น ลองซิเบิ่ง เปรี้ยวเพิ่นว่าเปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่นะ พริกเกลือ จำคือเก่าครับผม อืม เอาแก่แล้ว อืม อืม อกลองแล้วครับเนี่ย เปรี้ยวเปรี้ยวขนาดเลย บ่เป็นหยังครับ สุดยอดที่เรา อืม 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 แจ่วข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหอมหอม อืม แซ่บครับ อืม อืม <coughs> ส้มจนตาปิดเลย อืม อือหือ อือหือ อืม อือหือ ส้มสุดยอดครับเดี๋ยว อืม อืม แจ่วแซ่บแซ่บ อืม แจ๋วครับอื้อหือสุดยอดแซ่บ แก้ง่วง